พี่ชอบรถมากพี่ก็ขับรถด้วยขับรถอะไรคะ
รถเบนซ์ครับ
เบนซ์เลยเหรอ
ครับเรามีความฝัน ว่าสักวันหนึ่งอ่ะ โอ้ยกูจะได้ขับรถเบนซ์สักทีเว้ย มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราแบบเฮ้ย
ต้องลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาซ้อม
ใช่ต้องลุกขึ้นมาดูใช่ครับก็เหมือนเราอยากเป็นอะไรอ่ะ เราฝันไว้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่ไอความฝันนั้นนะมันไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆไง
อืม
มันเป็นฝันแล้วเราลุกขึ้นมาทำ
อืม
ไม่ใช่ฝัน ทั้งวี่ทั้งวันฝันไปเถอะ
เนาะไม่รู้เรื่อง
มันก็ไม่เกิดหรอกครับอะไรที่เราฝันไว้อะ
อืม
เรามายืนตรงฝันเราอะจากที่เด็กๆเราอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยมันไกลมากเลยนะ
มองย้อนกลับไปเราเดินมาไกลมากแล้วนะ
ใช่ มันขึ้นเขาไกลมากอะมันยากลำบากนะ แต่ได้พอมาถึงอะจุดเนี้ย ใช่ไหมมองลงไปอะ
ค่ะ อืม
มันภูมิใจแล้วครับ